หมิว สิริลภัสเผยคำพูดทิมพิธาไว้แบบนี้ ด้านชาวเน็ตส่งกำลังใจแน่น สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเปิดรัฐสภาเพื่อประชุมวาระโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เป็นครั้งที่สอง โดยในวันนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งในระหว่างการประชุมนั้นก็ได้มีการคัดค้านจากหลายฝ่ายว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ กระทั่งมีรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรชั่วคราว จากกรณีถือหุ้นสื่อไอทีวีเมื่อทันทีที่เอกสารมาถึงรัฐสภาค่ะ นายพิธาก็ได้กล่าวว่า ปัจจุบันตอนนี้มีเอกสารศาลมาจากศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำสั่งให้ผมหยุดปฏิบัติหน้าที่ ผมขอรับทราบคำสั่ง และจะปฏิบัติตามจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธาน จนกว่าจะพบกันใหม่ และขอฝากเพื่อนๆสมาชิกดูแลพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมและถ้าประชาชนชนะมาได้ครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง แม้ผมจะยังไม่ปฏิบัติหน้าที่ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนต่อไป พร้อมกับเดินออกจากสภาทันทีค่ะ แต่ล่าสุดค่ะ ทางด้านหนึ่งในสมาชิกพรรคก้าวไกลอย่างหมิว สิริลภัสกองตระการ ที่สามารถคว้าชัยชนะเป็นสสครั้งแรกไปครองได้สำเร็จ ที่ได้เข้าไปนั่งในสภาเพื่อโหวตนายกรอบที่สอง ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่า อย่ามองว่าเราเสียอะไรไป แต่มองว่าเราเดินมาไกลแค่ไหน นี่คือสิ่งที่ได้ยินจากพี่ทิม เมื่อเราบอกไปว่าเราเสียใจถ้าผลโหวตยังออกมาเป็นเหมือนเดิม วงเล็บได้คุยกันเมื่อวาน วันนี้ยิ่งกว่าผลโหวตก็คือศาลมีคำสั่งให้ยุติหน้าที่สส จะพยายามอย่างมากๆที่จะเอาโค้ดครั้งนี้บอกกับตัวเองไว้เสมอ และตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดีที่สุดงานนี้ค่ะ ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะ อาทิเช่น ก้าวไกลไปข้างหน้าด้วยกัน เรามาทำงานให้ประชาชน เพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุด อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ช่างไอ้ส้ม มันสู้กันมาตลอด บางความคิดเห็นบอกว่า คนอยู่ในสภาก็ทำหน้าที่กันไปนะคุณหมิว ขอแค่อย่าทิ้งประชาชน ทุกคนก็ไม่ทิ้งก้าวไกลแน่นอน บางความคิดเห็นบอกว่าสู้ๆนะคะคุณหมิว คุณคือตัวแทนของประชาชน เราเลือกคุณเพราะว่าเรามองเห็นศักยภาพในตัวของคุณ และสมาชิกของพรรคก้าวไกลทุกๆท่าน ขอให้คุณดำเนินตามเจตนารมณ์ของพรรคอย่างสง่างาม ประชาชนจะอยู่เคียงข้างคุณ บางความคิดเห็นบอกว่า ถึงวันนี้จะไม่ชนะ แต่อนาคตไม่มีวันแพ้แน่นอน เวลาอยู่ข้างเราครับ และอีกมากมายหลากหลายคอมเมนต์เลยทีเดียวค่ะ